Ato ờ, kai cho hàm đi kai này bò ho ho, vino rup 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 Pino rup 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 เอาวมื่อนี้ทางปรจันซื้อตัวนี้มาให้เ้อเห็นว่าเจ้ามาแต่ละเทือมีแต่คููอันเดียวเนาะมือนะเอามเอตัวนี้มาให้มือนีป๊ปลูกเบิดนีซำสีกินเด้นีพี่น้องเลยฮึบลบละอย่าละเออขโมยยากลูกเนี่ยเราเห็นได้ทุกอย่างเบิ่งนีพี่น้องเลยเนาะ Nay đấy, vừng đấy. Húp, húp, húp. <cười> <cười> dạ, luôn, này hup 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 hô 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 rồi hô cho hô hô cho hô hô คมดีเลยตรงมีเทคนิคนหนึงน่งห้องเพลงนี่เป็นยังเนาะกลับมาหาฉันอยู่ตรงนี้ <c oughs> <c oughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ ลงไปอาบน้ำอยู่นี่ก็ยังได้อันนี้พี่น้องเอ,งอ้ยเนาะเบิ้งปุ๊บโอ้ทุกเอาลองเบิ้งบาทนี่เนาะเอออาบน้ำอาบทาอยู่นีออนน่ก็ยังสบายเลยพี่น้องเ <c oughs> อง้ยเนาะนี่พร้อมด้วยตัวนี้น้ำมือนี่มา ให้เพ no, no ื ar, e. E ่อนพดพักพดมีเนาะเห็นแต่เก่าแล้วหาบแต่คู่หนุ่ยเดียวพี่น้องเลยเออหาบแต่คู่หนุ่ยเดียวก็เลยซื้อตัวนี้มาให้เพื่อนนําเนาะเออสุกยูสุกยูเรื่องปลูกเรื่องพังพี่น้องเลยเนาะการปลูกการพังนี่สําคัญกับตัวนี้นําเออในพักเมล็ดพันธุ์พืชพักบุ้ง นี่ก็บพักการพี่นเราไงเนาะเต็มลังเอิ้นเทิดอ่ะเกขาบุอยากซื้อไม่เพิ่นหลายพี่นเอาไงซื้อมาพอให้เบิ่งลวดลายก่อนเพราะว่าถ้าเขาซื้อมาหลายในเพิ่นปลูกเพิ่นบุปลูกบุญอย่างในมันสิเสียเนาะต้องเบิ่งเพิ่นน้ำว่าเพิ่นจะสอีออกมากออกผลได้บอ่อนะจังเพิ่มเติมให้เพิ่นอีก มีลายย่างอยู่อยากซื้อให้เราหมักพริกหมักแข้งพร้อมอผู้ท่างนะกำลังขุดอยู่พี่นองง้องเไยกำลังตอกเล็กตะปูโอ้ผู้ยิงกับแกงอยู่เด้อนี่พี่น้องเไยผัวบู่ยูเล่าก็เฮ็ดทุกทิ้งทุกอย่างเองเลยเนาะอ่ะพี่น้องเไยก่อนอื่นเด้อกราบทักทายสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเป็นสุขสุข,สขคนมือนี้เนาะพี่น้องเนาะทาง ว่าจานซื้อถังน้ำนี่งๆพอให้เราหยุ่มใส่แล้วก็อาบกับลูกกับเต้าแล้วพี่น้องไงเนาะก่อนอื่นก็ต้องขอขำมุกขอบใจทางเอื้อหรือว่าพี่ปานอมเด้ออยู่ทางพังไทยเนาะนี่แหละพี่น้องเลยเป็นผักมาให้ซื้อที่นอนแล้วก็ซื้อตัวนี้มาน้ำอีกเนาะมันจังซอยเพิน่นอีกแห่งหนึ่งมาอสันซะพี่น้องไงไปฮ่าโตใหญ่ลีพี่น้องไง,อ,อ,ง,ไงอ้ปอุปอ้ปบอปอ เดินมาเดินอาโต้ไกลเจ้าบ่ครับนี่ไกลเจ้าบ่โอ้เนาะมาโหดีน้ <laughs> อ,นองเลยมาเป็นทรรมดาเน,นี่ยสอ้วนนี่เนาะอึ๊บอึ๊บเอาเอานี่ก่อนอึ้บเอ้อาโต้ ปึ U p! U p! Oh! ๊บปึบโอ้เก่งอีหลีนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาสดีสดีเออตางเอาลูกเอาเตาดินอยู่นี่เนาะาโทตอกเองก็เป็นพี่น้องเอ้ยเอ้เอาเนาะพี่น้องเนาะเจ้าสิเอาแบบนี้บ่เฮ็ดไปแบบนี้บ่ได้โอ้ใส่ไม้จังไคตัวนี้สิเฮ็ดมุงยางเข้าไปนี้เนาะ พี่น้องเลยเป็นกระตอกเด็กตอกลาเองเลยเนาะเอาเบรกก่อนหนึ oh, ่งหนึงอันนั้นพี่น้องไอ้ส่วนตัวเห็ดหัวเห็ดแค่เนาะมือนี่พี่มาเอาตัวนี้เข่ามาพี่ก่อนอึ๊บอ้าตัวใหญ่แท้นี้อุ๊บเฮ้ยเอามือนี่ทางวัจจันทร์ซื้อตัวนี้มาให้เด้อเห็นว่าเจ้ามาแต่ละเทือ มีแต่ครูันเดียวเนาะยันแต่ลูกอันบืนแล้วเบิ้งเพิ่นเด้อบาดนี่เด้อเนาะกำหยุ่มน้ำหยุ่มในใส่เลยยานลูกเวลาเพิ่นยังหน่อยเพิ่อนอ่อมักซีโลหัวเราอย่างลงเลยระวังได้ตัวน,นั่นเด้อเนาะบักใหญ่เลยนี่พี่น้องเลยฮึปท้อเนาะอืมเต็มนี่กับซ้ำสีอาบเนาะเออเสียวไหวมุงใด,ด้บาดนี่พี่น้องเลย nó ở ngoài mùng cây cây là nhiều mấy chàng cây đời là sức cho ạp như này rồi hả Nó đẹp mình đâu hà mùng ở ngoài con hình bộ phim thích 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 mà đều hàng tăng nông con con lúc nào đó thăm bộ quay nhỉ Cái đấy, nó ngay mấy chẳng cây แอน,นี่มุ้งๆอันโอ้นี่มันก็นกนสูงกว่าอันนี้นนซ่ํซาพี่น้องเอ้ยได้ยุ่มใส่คุได้จังเอามาใส่เนาะเออเอตั้งไว้นี่ก่อนก็ได้แล้วก็อาบยังก็อาบอยู่นี่เลยมื้อแลงมานะเ,เนาะเวลาเจออ้าอ่าดผักคนยังก็เอาอยู่นี่เลยเนาะบดน้ําในหนองบกอกว่าําในตอนนี้ก็เอาน้ําในหนองเพิ่นบ่ายบ่ดผักบ่ายเนาะอืมยน,น,นว่าเาพิเน่นแพง ว่ายพี่น้องอันนั้นก็สี่บกแล้ว<ม>เดือนสี่เดือนหานี่ก็บเบิดแล้วเนาะออืเอ้าอันนี้เอาไว้นี่เด้ดออืเอา้าพี่น้องเไยเออผ้ามันนี่เอาขึ้นไว้ายทั้งเฮือนก็นได้เอาอันนี้ไว้รถเนาะเห็นเจ้าเจ้า,จาบุมีนในพักเนาะมือหนาเอือเอา ตัวนี้มาให้เมื่อนี้ป้าปลูกเบิดนี่ซ้สำสิกินเด้นี่พี่น้องเลยพักอ่าหอมป้อมเดี๋ยวว่าพักซีลาวเนาะเพคนเอินเนาะเมนบอกพักซีผังไทยพเพคนเอินเนาะพักหอมผังเฮาพี่น้องเลยเออโล่หนึ่งโตพี่น้องเลยซ้สำสิกินเออปลูกให้มันได้กินเด้อสาวอ้วนเด้อเนาะ อันนี้ผักโบงเนาะโบงนี้ออกคักขนาดได้นี่เออมีแต่เจ้าเฮ็ดนานที่ยังเฮ็ดเป็นอยู่บ่เฮ็ดเป็นอยู่เนาะเออขี่พุ่นขี่เพื่อเฮื่อนอันเมียเจ้ามีอยู่บ่เฮ็ดอีได้สบายนี่พี่น้องหาคอเอาน้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นเนาะมาใส่เด้อะแล้วก็อันนี้ เอ่อพักหอมอันนี้พีนน่น้องไงไอโมเมกกนตะ์พักกาดเนาะผักกาดน้อยเฮานี่พักกาดอันนี้เฮานี่เอ่อเบิดนี่กับโตเต็มอยู่ดอกสวนเจ้าเนาะเดี๋ยวแนวอื่นที่จัดสรรมาคอยมาให้อีกเบิ่งเจ้าปลูกก่อนหัวซื้อมาได้ยันเจ้าบ่ปลูกุยหนังเไยเนาะปลูกมะแตงอยจะปลูกมะแตงเอาปลูกผักก่อนก็ได้ผักผักน้ำแตงยันว่า ปลูกแตงกับปลูกส่วนนั้นเนา,าะพักกับปลูกทั้งนี้พี่น้องเลยเออเอาให้พันลงนำ้ำเออระวังเล็กน้อยหนุ่มเด้อประเด้อมันสีนั่นเด้อเอาอันนี้ไว้นี่เด้อเบิงงงงบ่งต้อกระเบิ่งฮึบพฝนเริ่มโมย่านนี่เด้อบาดนีิพี่น้องเอ้ขี้ได้เด็กน้อยน่ะคำพิน่นเฮามาเรื่อยเลยกับพิ่นเรื่องเด้เพิ่นกระสีบวชคอยย่านเนาะเอาปล่อยลงไปที่ก็ได้เนาะเออเออเอาอันนี้หักษาไว้เด้อ ทำกันขืืนยุม่มหน้ำให้มันเต็มเด้อเวลามูทางเบาจันมาหรือว่าทีมงานมาหลายขู่หลายคนพอได้ตักลำ่ำลังตินลังมือนเนาะเวลาทมเจ้าไปของหน้ำของท่าได้ไปใช้ฮะเขาเล่นเขาป้าพูเดิตูอเออใครอยู่มันใกล้ป่าอยู่นเนาะยังแป,บปนบนะ้นนนางเลย อใส่ไปธรรมชาติธรรมชาสตร์โยพี่น้องเลยห้หองน้ำห้องในยังมีเรากระไดเนาะคอยเก็บคอยออมเอาสาอ้วันเลยสักมือสักวันเขาอาจมีครบดอกเนาะเออวันนี้น้ำมีแล้วพีนงง่น้องเลยเออแลวรับเนี่ยนอนมีแล้วเนาะเขากาบบอต้องกังบนเรื่องนั้นบาทนี้พี่น้องเลยอันนี้เห็ดนี้ได้สิสสเห็นดนี้ได้บาทนี้มาเบิ่งท่งนี้ก่อนโอโ๋เราตอกเป็นได้เมื่อกี้นี้บิง่งเนาะพี่น้องเนาะ เออสมัยเราเบิง้งบอจันไรยมื่อนั่นบ่พี่น้องเลยเพิ <c oughs> ่นเสีเฮ็ดไปไดมาเบิบบ้งน้ำเพิ่นก่อนในหนึงเนาะเบิ้งเดินกล่าเด้อระวังมันทักเด้อทางนั้นโอ้อันนี้ก็สีตอกอันนี้คือกันบ่ออ๋อเอาตัวน,นั้นมาพาเบิ้งก่อนยุน้ยเสร็เนาะมาแทกเบิ้งก่อนอึ๊บปบอทำไม้อีกไพนี่เจ้าไปเอามาได้ใส่ก่อนมาเกล้าหน้าตะเภา อืมไปขอน้ำเพิเพ่นเพิ่นก็ให้อยู่บ่เพิ่นบ่ให้บ่ให้เออมันหลายอยู่เนาะแค่นี้มาอย่าเค็ดอยากสร้างเนาะเออเบิ้งเ,เบิงบ่งเบิงบ้งน้องยฮึบมันสิถึงโอ้ผู้ดีเกี่ยวเพิ่นเลยได้หนิเนาะเอาเอาผ้ามาใส่สีเฮ็ดซอยจักหน่อยนึงเออทางบัจจันท์ก็สิไปทางอื่นต่อได้หนิเนาะมาลองมึงอยู่เจ้าเฮ็ดนี่เลยเจา้าผ้า Ờ, đó cái kinh đấy phi nông nó nó ăn đó húp rút lại dạ dạ ơ ơ khăm mối nhạc lúc này nó hết đây thuộc giang bừng này phi nông này nó bừng đấy bừng đấy húp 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 ừ. nhạc lúc đó nhỉ xứ nó

มดีีตรงมีเทคนิคนิดนึงเรื่อยเรื่อยเปลี่ยนเบื้องก่อนมันอยากสีกเลยอุ๊บน,น้อยแล้วก็ พันเลยบาดนี้เนาะอ่ามาลองเบิ่งพี่น้องเลยเหตุหัวซอยเพื่อนก่อนมาอนี้ปุ๊บอ่าอันนี้เห็ดยาวเลยตัวนี้รองจับบังยุ่นตะอวัเอาลง่มทางลุ่มก่อนบ่เอาตัวลุ่มก่อนเนาะเอาไปสุดพุด่นเอ้ามูมันเลย ปับ๊บฮนเนาะป้าท้ออุ้ยเออนะตอกซอยเพิ่นก่อนหัวโมยู่เนาะไอ้ลำบากแน่แหละอันนี้พี่น้องเลยห้อ,จจองเพลงนี่เป็นยังเนาะ <laughs> กลับมาฮะฉันอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเลย มีคนเขาก็เข้าใจละลายอยู่ได้เพราะว่างานงานตัดอ้อยนี่ปีหนึ่งมันมีเธอเดียวเราก็ต้องเลน่นหาเอาเงินก่อนนะพี่น้องเลยเพอเบิดนี่แล้วเมนบมมี่เลยเบี่ยงงานเห็นนะเอาเดี๋ยวสิซอยพันอีกก่อน ขอนเนาะขอนซิวนี่เอ,อ,อ,อเดี๋ยวเจ้าให้เจ้าหาตอกช่ำอีกเรบ่อไปเดอเอ้อตอกพอให้เบิง้งอันนี้ก่อน สอมเฮือนให้เราจนแล้วเดี๋ยได้พี่น้องเลยที่มาสอบม,มันนี่ให้เราอีกบ่เนาะเพิน่นจะปลูกหมักแตงว่าสันกะปลูกอยกังก็แล้วแต่ให้มันได้กินเด้อเนาะเออาา่่เเบงกล้ยเเนาะอไปเอาตัวนี้ไปอีกบ้านนี่ คอยแบกมาเธอละมือเธอละมือเด้อเอ่อเฮ็ดมนแล้วยับๆๆแเบ่งด้อบงเด้อเออเอาขึ้นเทิงเลยก็ได้โอเคตึบบเว่าผัวเจ้าหไปจักเห็นข่อยมาบ่ฮะเจ้าว่าผัวย่านผัวให้ผัวน้อยใจแล้วผัวบ่มาจักเนาะเฮ็ดบ่้ผิดเด้เนาะเออ เจ้าเราเข้าใจพิดว่าเขามาซอยมาจีบมาอย่างป่ะจักเอ้คือเห็นให้คักแทะ่าเั็นนะน้องว่าไม่ได้ดขนุนเฮาน้อน้อยใจได้หรวอวะ <c oughs> เอ้าบางว่าสักมือสักวันสิเห็นเราแหละพี่น้องเลยเนาะจับ ตายคักบาดเลยไม่เราบัลอ่อนบาดเล่แรงำแรงกันมันระยูเลยที่โอ้ยต้องตอกลรักตัวนั้นให้มันแน่นแต่ยังยันมาไาม่ได้เปล่าเลยขำมาผู้หญนะิ <c oughs> งเฮ็ดเด้อพี่น้องเลยกระช่อมนี่แหละเนาะเฮงผู้หญิง เออให้เจ้าอันอันไรไหมไปเลยตอกเพิ่นไหมให้เพิ่นให้เพิ่นขึ้นมาเป็นนี่ไหมเนาะเปิดตายันได้กินน้ำอยู่บนนี้บาดีนพี่น้องเลยเนาะผู้ยิ่งเฮ็ดเออาเถอะเอาคอยเฮ็ดไปแต่มือเล็กมือหน่อยเอาเนาะเออจักมืออาจสิแล้วอยู่ดอกพี่น้องเลยทั้งพุ่นกับเฮ็ดให้มันหอบคือกันเนาะ อเสียมจกเสียมส่วนอย่างมีระเบ้อย,ยืมน้ำเพลินเอาเมืองแลเห็ดไปแบกมามือละเล,ะล,ะละ็กมือละน้อยเนาะวันยามลูกนอนพูดแะ้พี่พน้องเลยเบกงาดกันเห็ดห้อนพี่น้องเลยมือนี่เอออะไรไข่ย,ย่อยเนาะหยุมน้ำหยุมทาไว้เดอ้ออาบพากันอาบกลางค่ำกลางคืนอ อนี่แหละพี่น้องเลยก็ซอยเราไปเนาะมาเลยก็เห็นเราเห็ดปอกแปลกๆเ้าก็อดไม่ได้เห็นนะเนาะแหงผู้ยิงจะออบนี่มันง่ายเนาะเอาไปได้ลูกนอนนะเนาะพอลูกนอนจะซื้อเห็ดถ่ายเออพอเห็ดไปนะนะหลุดล่างกับปูมีเนาะแหง ขับผัวใครยยุบพี่น้องเไยแบกมาตึ้มตื้มแค่เดียวนี่เฮ็ดแค่เดียวล็อกแล้วล็อกเนาะผูวทางนั่นกันทางบ่อเสียงเบาเงาเพินน่นเนาะเพิ่นมากกัเอิอน้นเพิ่นเฮ็ดซอยเด้อผ<ล>ู้เล็กผู้น้อยเนา <c oughs> จับปลายซอยกันเนาะ<ม>นี่นี่คำว่าผัวเจ้ามาเนี่ยข้นหั่นต้นมะขามนี่<ม>เอออเางามันนี่เฮ็ดพื้นเฮ็ดอระระขัาา้วเนาะ ตนอนที่อยู่กับเพิ่นบมเฮ็ดเนาะเพิ่นโมหิเพิ่นโมหิพันเนาะไอพี่นเล็กไยตายคักบ,บาทยังไงที่แล้วนี่คือเห็นนี่แล้วตายเ, <laughs> เพิ่นยังโมเลยนอนเว้นบ่มือนี่อ่านคือปุกลมให้เพิ่นนอนเว้นก่อนเนาะเ<อ>วลาอย่าลืมอแม่เฮ้ยเฮ้ออย่าลืมเด้อ <laughs> าตายครับเนาะแต่ว่าผักขอมุกขอบใจทั้งพี่เพิ่นแน่เนาะเพิ่นซื้อทางหน้ามาให้มือนีิเอเอกับในผักในปลูกเนาะเออพี่ประนอมเด้อซื้อเพิ่นเด้อเออเอาขอบใจทั้งพี่ทั้งเอ้พิ่นแน่นขอบคุณมาหลา,า,ายเด้อซือกระทังมาให้ไงอยู่ดีมีเงความเจ็บก็ได้ความแคร์ก็ให้มี อันน <ram> ี้อายุมันยืนสุขภาพแข็งแรงสัญญาเด้อเนาะให้มันได้กินย้อนเด้มาเมื่อหน้าสิมาจอบเบิ่งอีกอ่าสิมาย่อยยอมเบิ่งพี่เราไงเนาะพักยาหุ่นให้มันได้ใส่แจวใส่ยังย้อนได้พี่เราไงเนาะซื้อมาแล้วบักเลหลายหนึงเนาะโตเนาะฝ่ายสันเนาะเอาลูกเอาเต้าใช่สุขภาพเพิ่เร่ได้หึงเด้อเดี๋ยวนี้พี่เราไงเนาะเนาะของเพิ่นเอว ตักเกียเพชรจังไดบาดนี่พี่น้องอเออเอาเอาโอเคโอเคอเนาะไปป้าก่อนเด้อเนาะสบายดีเนาะสบายดีไปพี่น้องหาล่างหนะ้าล่างตาก่อ,อกนทั้งเฮากะอือเอออุ๊ยสิเป็นแต่เล้ย์อยู่บ่เด้พี่น้องเไงคอยเบิ่งนี่เนาะอือ น้ำนี่คักกี้น้ำใบแห้งหลายไปเนาะตื่นหนึ่งเนาะน้ำจักแมตตนี่อ่าเพิ่นสามสิบเมตรเนาะว่าน้ำเท่านี้น้ำหลายเพิ่นมะนะบ่ิจมเป็นต้องมาลงดึกเพิ่นมาเอ่าโอ้โหอ่าหกพันบาทเนาะหกพันบาทนี่ไอ้สามล้านบาทแม่สามล้านว่ากระเลดเลดเงินกับสี่ล้านและเนาะสี่ล้าน เพื่อให้พี่ชงพิเศษเพื่อนกับสีลันปลายว่าจัดจ่ายให้เพื่อนนะพี่น้องเลยเนาะก็เก่งใจแล้วมารับมานอนเบิดเที่ยงคืนเราก็ได้ oh. <laughs> เออหกพันบาท,ท,ทายยแมนโอ้ต่างกันหลายคำว่าไป,ไปยู้เซโปนนี่เพิ่นห่วยพี่น้องเลยใส่จักไม่จ้ะ S <S <D ix> ดินดานหลานเอ่อดินมันมันโบคือดินทเท้าเนาะนนอันนี้เพิ่นกับปกติเดือนเจ็ดพันบาทเนาะล้านสีร้านห่าเพิ่นลดให้แต่ว่าวันจันทร์กับโบได้โบได้ลดนะเพิ่นเนาะให้เพิ่นให้เพิ่นคือเก่าน,นะเอ่อแต่ว่าเราอ่าสาขาประจำเนาะทีมงานเฮาหลายคู่หลายคนเอ,เอ่อเอื้นชายรับตลอดวันจันทเนาะ <S <S เอ่อเรา,าลดให้หกพันปีหนึ่งหกพันเนี่รยประกันปีหนึ่ง แต่ว่าอาจารย์ก็ให้เพิ่นราคาเต็มคือเก่าเพราะว่าอ่ามันเี็สิบได้เนาะมันโมเมนต์เขาง,ง่ายนะพี่น้องไงประชิเจาะเนาะเอ๋ว่ต้องลดดอกว่าสันให้เพิ่นเลยเนาะเจ็ดพันนะพี่น้องไงเอเอน้ามีแต่ติดตามมึงคันต่อไปพี่น้องไงเอ๋พักยาหาคนสิเกิดขึ้นบ่อหรือว่าจังได้กิดเบิ่งส้มกันอีกเนาะทางเฮากะสิเดินทางไปทั้งอื่นต่อหากินขนน้าวกินน้ำก่อน ท่าลูกสาวไปกินต้มหอยก่อนอตัวเพิ่นหลายมือเลยพี่น้องกันไปน้องพูดเลยเต็มอืออยู่รถพุน่นไอเอาอู้เด้อมาแขวนอยู่โฮไม่เด้อหมนอนอู่หมนอนบ่ไอ,น,อ,น,อ,อนี่พาชักอู้อยู่นี่พี่น้องกันนอนไ่เคยนอนอู่แต่น,นอนอืออืออือ,อเออระวังเด้อทุกหลาเด้ออย่าลืมเด้อสมเจ้าเด้อเออพาพานัพาน,พนมือพันตีนเด้ทุกหลาเลย pa ừ. sẽ nói thang lên, đi lên, đi xuống, phân loại Pino ngay. Điền thang con. Chu đâu, vợ Chu Nay đâu? vợ Chu Nay con. đó. <laughs> thằng Phun cả, cả lăng Vào đường đứa ông ông Esu Pino ấy cả lăng, à, cô ông Es thằng này cái này mún, vẫn... ông Es Phun cả chắc chưa ai dưng đây Pino ngay. เราวอกยากอยน้องเอ็ดกะมันเป็นเรื่องครอบครัวของเพื่อนนะเฮากะไ่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวปันไดเนาะเพราะว่าเฮาส้างบ้านเฮื่นซ่านในเพื่อนกับสําเร็จแล้วแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้กะบบอยากเลยพี่น้องเลยมันที่ว่าเนี่ยไหนเนาะลายคู่หลายคนกับว่าโอ้ชุบเจ้าเห็ดปุ่นชีได้โทษไอ้เนาะว่าสันพี่น้องเลยมันมันบุกเกี่ยวกันเนาะเพราะว่า มันครอบครัวของเพื่อนนะมือนี่ดีมืออื่นมันก็นยอง,งเพรียงกันได้พี่น้องไงอันนี้ตามที่วจันติทานเบิ้งนี่เบิ้งจับก้นจับปลายใส่กันเบิ้งนี่มันมันชี้ค่ายว่าต่างคนต่างมองยอมกะบกขกข้าใจคือกันว่ากฎกฎระเบียบ,ระ,บ,ยบระเบียบนี้ทางเพื่อนในแบบใดเนาะทางน้องเอสเพื่อนบอกมานี่ว่าทาง ผมปูไม่ย่านี่เอ๊เอพะพอเฒ่าไม่เฒ่านี่อยากให้ทางภายใายนี่เอาพ่อบ้านเอาเฒ่าแก่เนี่ยไปว้ากันอยู่พุทธเดี๋ยทีนี้น้องเอ็ดก็ว่ามันโมเมนต์แน,น่ว่ะสันสิพาเฒ่าแก่ทั้งนี้ไปนี่มันคือแหว่เฮ้าเนี่ย่ให้เกียรติเพิ่นว่าเห็นนะอันนี้ก็บ่เข,ข้าใจคือกันทีเดียวนะถ้าน้องเอ็ดพาท่งนี้ไปก็ค,คือจบอนะ,นะเนาะถ้าทั้งนั้นมาว่าทั้งพี่ก็จบค,ค,ค,คือกันนะมันดุด ต่างคนต่างคัดเช็กันอยู่บาดนี้จะเชื่าจังไรเอากะบุเฒ่ายุบเฒ่ายิงเพิร์ลายพี่น้องให้เพิ่นปรับความเข้าใจเข้ากันเนาะอย่างเนาะว่าลูกขัวเพิ่นครอบครัวเพิ่นเฮาซอยเบื้องต้นซอยทึ้นซอยฮ้อนเพิ่นลชั้นี้แดีวเฮากะถือว่าเพียงพอแล้วแหละเนาะเพิ่นเพิ่นสิพัฒนาไปตืิมหรือว่าเพิ่นสิทำลายมันกะขึ้นอยู่กับครอบครัวเพิ่นแล้วกันเนาะ อ่ามันมันมัน,มน,มนเฮาซอยเดือมันจบไปแล้วฮะนะพี่น้องเลยกัภาวนาเนาะให้ใกล้เกียกันให้ลูกตูด้กันบูอยากให้ถึงขั้นแบบว่าพักห่างกันนะพี่น้องเลยเนาะการใช้ความหุ่นแะฮ้งนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะตบตีกันนี่มันมไม่ดีได้เนาะกะเข้าใจทั้งไฟยิ่งเลียวกัเข้าใจทั้งไฟทรนะายเนาะบูถึกไผกับไผกับกบูฮู้พี่น้องเลยเอาอลายคู่เลยคนกับว่าวโยวาจานันเอ้ยวาสันวะเพ้า ไปส e, ่อเพิ <UK> bizarre, ่นเด้อว่าซั่นเอาครอบครัวตัวเองก่อนเอ่อครอบครัวตัวเองให้รอดก่อนว่าซั่นเออยังว่าแล้วพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ได้เนาะเอาพังเบิ่งมื้ออื่นทางวจันกาสิอยู่นําคว่ำน้ำครัวก่อนมือหือเพื่อนแหละกำสิได้เดินทางขึ้นเซปนเนาะขึ้นลำเนินการเดินเฮือนของน้องปลาแล้วก็เฮือนของน้องวิพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ๊อบุญสารวันเพิ่นก็จักสิได้ไปบ่ได้ไปนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่งบ่ได้เห็นเข้ากล้องกันแต่ดนได้นี่ เนาะจน FC, เอฟซีเพิ่นจนลืมไปเลยนี่พี่น้องเลยพี่น้องเลยเนาะแม่นกะแต่ซื้อคืนมาได้คืนพี่น้องเนาะวันจันทร์นี่เดี๋ยวรอฟังข่าวจากพอ่นะอเนาะเพราะว่าพ่อกำลังเดินพาสปอร์ตอยู่ให,หาคำตอบจากพ่อว่าได้พาส,สปอร์ตหรือไม่ได้ถ้าว่าได้ก็เตรียมพาพ่อข้ามฝั่งไทยเหตุยมุกทหารนี่ก็ได้บ่มันต้องไป สำนักงานใหญ่พื่นเลยแม่นเพราะว่าเขาต้อตงไปเอาเอกสารยังยืนจากสถานทูต<อ>มาให้ธนาคารเพิ่นเนี้ยเอกสานเพิ่นกับโบเปิดให้คือเก่าแม่นเพราะว่าพาสปอร์ตเปิดว่ได้ตรงนี้พัดบัตรแรงงานอนุญาตทำงานอยงได<า>ม,มีนายจ้างทำห้องเขางานอันนี้เขาก็ในกรณีแบบที่เขาก็ให้ทานายเพิ่อนออกไว้อายังเพิ่นเอ้นเนาะใบมอบกรรมสิทธิ์เนาะใบหับเงินนะจะเป็นจะได้หรือว่ได้ฮะนี่ก็ได้ไปเบิ่งก่อน เพราะว่าเป็นเพคนแนะนำมาว่าเพมึงเคยเห็ดม้าลายได้ปะมากเวียดนามกัมีนกับเคยมีการเคยแต่ว่าก็ดูดวงได้เนาะในกรณีแบบนี้เลยเนาะอาจจะได้อยู่แล้วคนจะบอกข้างนั้นนี่ขนาดเนาะสั่นกับมันบ่ได้อะมังกับชีวะยังได้ติดตามเนาะมึงติดตามมึงน้ำกันพี่น้องติดตามมึงขอให้รู้ดวงเนาะทางนั้นก็ได้ทางส้มเหมือกันว่าวันจันนี่ชี้ได้ไปไทยเนอว่าชิได้ขึ้นเหนือน้ำเนาะติดตามมึงอีก มันไม่ได mm ้บ hmm. mm ันจะขึ hmm. mm ้นไปที่เวทีงานมันแล้วมันทัวร์เนาะคื่อนน้องวิแน่หลับพี่น้องเพือนสาวร้องเพ่งตามการพี่น้องมาสิบรือบุกเกิดน้องวันจันทร์ให้คำตอบเออโอเคโอเคเสร็จนาะไปเสร็จนาะเดินทางก่อนสบายดีวันนี้พี่น้องเลยเนาะเอ้าเนาะเจอกันไหมครับพี่น้องเลยน้อคลิปหน้าได้กันคลิปนี้ลำลาเด้อไปพี่น้องเลยพ่อกัน